สวัสดีจ้าพี่น้อง พ่อปอกอะ เอาเสาเอาหยังมาลงไว้อะ เพิ่นพากันเอาแผ่นไปใส่หมดเลยข้างล่าง เลิกเถอะเสามันนี่พี่น้อง คนเลิกขนาดดิน โอ้มึน มีการหาทางลงก่อน ลงไปถ่ายให้เบิ่งก่อนข้างล่าง อึ๊บ อืมอืม เอ้ย เมื่อยอยู่ว่ะ
ฮะ
เมื่อยวะ
โอ้ยเมื่อย
<laughs> เมื่อย
ไข่แตกเลย
ไข่แตกเลยยังถือฝนเหตุงานตากฝนเมื่อวานไข่แตกเลย เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะสองมือ เออ บ่แข็งแกร่งคือนอดเลย ฮะ <laughs> เขาอยู่แล้วบ่าวนอด ผู้สาวเห็นได้นี่ผู้สาวก็สนใจเนาะ เออเขาตามตัวถือกันซะ แม่น ฝนมาพอดีฝนอันนี้ลงเม็ด อันนี้ ลงอันนี้แล้วแล้วก็เทคานบ่พอปอมืออื่นหรือจังได
เอ็นทีฮัน
มืออื่นเทคานทางนี้แต่ว่าทางคุณน่ะใส่แล้วเบิดแล้วบ่
แล้วไปแล้ว
สู้ฮู้เลยบ่
เดี๋ยวป้องเดี๋ยว
ปองปอง
โคเขาบ่ได้
ฟองมาโป้เขาบ่ได้
ปองใส่
ป้องมองยู่ล้อคามนี่
อยู่นี่
ต้องได้ใส่คนยกเอา
ฟอกเน่า
อ๋อ
อะไรได้ใส่คนยังมา
สี่แผ่นห้าแผ่น
นี่แล้วนี่ยามเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วก็เราแรงๆก็นี่เพิ่นไปยกไป ไอ้อ้นนำ
นั่งพักจังหน่อยแล้วก็ยกแผ่นตัวนั้นใส่แล้วนะตุนเลิก
ไปที่หลังไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน ไหน
เบิดแล้ว เจ๊ตัวไหนอีก
สองต้น
โอ้เหลือสองต้นน้องนา ใส่เองยุ่นเอง
เออ
ไปเข้าไปขายอยู่ขายอยู่แค่
มื้อนี้ก็เลิก แล้วก็มื้ออื่นสิได้พ่อปอสิได้เทคาน เทคานกับ เทคานกับอันนั้นบ่พ่อปอ เทคานกับอัดหัวบ่ มื้ออื่น
พอเลี้ยวที่เสา ที่เสาจังมากลคาน
อ๋อเทเสา
ที่ล็อกล็อกตีนเสา
เอามันก็สิอันนี้นึงตัวมันก็สิแป๊บเดียวนึง
ที่วัดวัด วัดแผ่นวัดแผ่นไปเลย
มันก็มีแต่ซ้ำนี่บ่แม่นบ่
ฮะ
มันก็มีแต่ซ้ำนี่แม่นบ่
เออสิบหกต้น
เออ มันก็สิกว่าสิทาปูนทาหยังแห้งก็สิบ่ได้ไปผสมปิดหัวนั่นบ่
เอาตัดไม่แบบนิดแบบคาดเรื่องน่ะ
อืม แล้วพี่น้องก็สิเหลือแต่หม้องที่ก้นน่ะล่ะก็ยาวมาฮอดนี่ เบิ่งสิพาไปเบิ่ง หลังเฮือนน่ะ ไปหาเบิ่งแนวกินกัน มีผลไม้อะไรกินอยู่ข้างใน อันนี้เฮือนนาลั่นนี่พี่น้อง นาลั่นหน้าที่อยู่กรุงเทพ เพราะว่าหมองจอดรถบ่มีก็เลยได้เอาอัน รถมาจอดไว้อยู่เฮือนหน้า มีแต่หลานอยู่หากบ่ได้ เพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะกลับมาก็ค่ำเพิ่นเราบ่ได้ ว่างมาเฮ็ดความสะอาดอยู่นี่ มันเลยมีแต่อันนี้ โอ้ยมักม่วง โอ้ยสุกสุกเลยหน่วยพุ่น โอ้ยนี่นี่โอ้ยหน่วยเฮิม เดี๋ยวมาปลูกอันนี้หน่อย นี่พี่น้อง หน่วยเฮิม อุ๊บ นี่ อยู่เทิงๆพุ่นกระสุกอันนี้บักม่วงแก้วไอ้นี่ โอ้พุ่นน่ะบ่มีผู้ใดมาเบิ่ง พุ่นน่ะสุกเต็มอยู่โอ้เดี๋ยวส่วนอาผู้มาต่อยไปไว้กินน้ำเขา อยากได้หน่วยนั้นเด้อพี่น้อง ในคันหาใหม่ยุ่นก่อน หมดแดงก็คือหลายเด้ อุ้ย <laughs> บ่ลง คือเป่าทำไม มันสุกขนาด เปี้ยง นู่นบักไฟ นี่ละปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นก็ได้กินแต่ละ ปีแต่ละอันนี้เนาะจ้ะเนาะ จักมาแค่จะปลูกนู่นปลูกนี่ไว้ เวลาหอดยามมันเท่าก็ได้กิน อันนี้ต้นอหย่างน้อย ต้นบักกูดหรือต้นอหย่าง เปี้ยง บ่หล่น บ่ร้อนบ่ร้อนเหนียวอีหลี ลุงเพิ่นเลี้ยงกบไว้ข้างนั่นก็ อย่าฝ่าวินหัวเด้อจ้ะเด้อ อยู่นี่สิมีหมาก หมากไฟว่ะ หมากไฟแล้วก็บักลิ้นจี่ อืมลวงแล้ว นี่ต้นนี้อย่างนี้ อึ๊บ นี่เราได้สองหน่วย หมักม่อน ต้นมออันนี้ โอ้หน่วยดิบมันก็หล่นตัวนี้ สอยเนื้อสุกเลยลวงนี่พี่น้อง นี่เราได้แล้ว เราได้แล้ว น่ากิน โอ้เบิ่งเนี่ยสุกเบิดแล้วนี่ สุกหรือยังนี่เลือดสีเหลืองโอ้แตกเบิด บักม่วงว่าอย่างนี้คือเดี๋ยวมาเบิ่งนี่บักไฟหวานหวานมากินมื้อนะ โอ้บักกำลังบักต้นลำไยโคน ต้นลำไยหัก มีหน่วยสุกบ่ม่วงแก้วต้น ไงลำไยกำลังเป็นหน่วย ลำไยกำลังเป็นหน่วยอะ งาลม ฝนตกแห้งลมพัด อันนี้บักลิ้นจี้ แต่ว่ากะว่าหลายดอกจ้ะ ลิ้นจี้ บ่ดกแต่ว่าม่วงนี่ดกอยู่ หน่วยสุกกะเน่าบ่มันบ่ได้มีคนมาเบิ่งมันไง สุกกะแตกกะเน่าเบิด สุกแล้วยังนี่ ยังบ่สุก นี่พี่น้อง เน่าอีกแล้วนี่เนาะโอ้เน่าเบิดเลย งามงามหางเน่าเบิด ต้องมาเด็ดเป็นโบม คุณนะ มันแตกเน่าเบิดแต่เสียดายสำหรับเจ้าพี่น้องใส่คลิปนี้แคทมาอัปเดตสนิคลิปหน้าพอกันไหมนะจ๊ะเนาะขอบคุณที่ รับชมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเนาะ